ค่ะวันนี้เราจะลองมาแยกสารละลายโดยใช้น้ำประปาเพื่อทำการแยกนะคะ ในถังนี้จะเป็นน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโดยการแยกด้วยเครื่อง CDTech N20 ตัวนี้มีโฟลว์อยู่ที่ 20 คิวต่อวันนะคะ ค่ะเรามาเริ่มแยกกันเลยว่าการแยกน้ำประปา จะทำให้เกิดผลอะไรบ้าง นี่คือน้ำที่แยกออกมาแล้วนะคะจะเห็นได้ว่ามันมี ตะกอน แยกออกมาจากน้ำประปาใสๆที่เราเห็นอยู่ ซึ่งตะกอนตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่ไปรวมกับน้ำแล้วแล้วก็สามารถเอามากรองด้วยสารกรองคาร์บอนได้อย่างง่ายดาย
อันนี้เป็น ข้อมูลนะครับ ของน้ำ คลองแสนแสบนะฮะที่ไปเก็บกันมาเมื่อวันที่8นะครับ แล้ววันที่8เราก็วิ่งผ่านเครื่องนะฮะ ตัวนี้จะเป็นน้ำดิบเขานะครับ นี่คือน้ำดิบ มันยังไม่ทำอะไรปล่อยตกตะกอนเอาไว้ก็ตกตะกอนเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้เยอะนะฮะอันนี้ ผ่านเครื่องนะครับผ่านเครื่องแยกสารละลาย ในตะกอนนะ ส่วนอันนี้ ก็ยังไม่ได้ผ่านเครื่องแล้วแต่ว่า ปล่อยให้ตกตะกอนและตักส่วนที่ใสออกมามาวัดดูนะครับ อันนี้ก็ผ่านกรองคาร์บอนหนึ่งขนาด5ลิตรนะฮะเป็นกรองคาร์บอนเล็กๆนะครับ ใช้กราวิตี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผ่าน GreenGuard นะฮะ นะครับ5ลิตรเหมือนกันส่วนอันนี้อันสุดท้ายเนี่ย ผ่านคาร์บอนก่อนผ่าน GreenGuard ก่อนนะครับผ่าน GreenGuard 5ลิตรแล้วก็มาผ่านคาร์บอน5ลิตรนะครับ เป็นน้ำคลองแสนแสบเพราะฉะนั้นพอผ่านออกมาแล้วกลิ่นไม่มีแล้วนะ